แจงฮาลั่นทรงผมใหม่แจ๊สสุดคำบรรยายลูกสตันหัวพ่อชาวเน็ตฮานึกว่ากุมารทอง สะพรึงกันทั้งบ้านครับเมื่อภรรยาสาวอย่างแจงแจงจิตนั้นโพสต์คลิปและภาพแกล้งสามีอย่างหนุ่มแจ๊สชวนชื่นหรือแจ๊สสปุกนิกปาปยองกุ๊กกุ๊กนะครับตัดผมทรงใหม่ที่ลูกๆและเมียเห็นเป็นต้องสตันพร้อมกับเสียงหัวเราะยกใหญ่หลังแยกกันนอนจึงกลับมาพบกันด้วยลุคใหม่ของหนุ่มแจ๊สในวันเช้ารุ่งขึ้น งานนี้ครับสาวแจงถึงกับอุทานว่ามึงตัดผมทรงอะไรนี่ด้วยความฮาคลิปนี้อยากให้ทุกคนชมความโก๊ะของแจ๊สโดยแจงเขียนเล่าเหตุการณ์ไว้ว่าไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดกับมึงจริงๆอีแจ๊สเอ้ยเมื่อคืนแยกกันนอนค่ะเพราะกลหนักเหลือเกินแต่ก็ไม่เดินขึ้นมาดูนางกูตกใจเลยอีบ้าตัดผมทรงอะไรเนี่ยในระหว่างที่ขำนะครับแจงก็ได้ถ่ายคลิประหว่างแจ๊สสลึมสลือพร้อมกับเดินไปหาลูกสาวโดยโพสต์คลิปพร้อมกับข้อความกล่าวว่ามาดูปฏิกิริยาของลูกๆกันงานนี้ลูกสาวอย่างน้องแตงไทยครับถึงกับตะลึงลั่นว่าหัวพ่อถึงกับหัวเราะใต้ผ้าห่มกันเลยทีเดียวส่วนน้องแตงโมครับก็ยังอึ้งถามพ่อแจ๊สว่าพ่อตัดทรงอะไรอ่ะพร้อมกับได้ทำสีหน้าเจื่อนยิ้มจนแม่แจงแซวว่าไม่มีใครให้พ่อเข้ากล้อง ท่ามกลางอีโมจิหัวเราะกันอย่างมากมายพร้อมทั้งแซวว่ากุมารทองบ้างดูไปดูมาเหมือนมีกุมารอยู่ตลอดเวลาผู้นำแฟชั่นอีหลีทรงผมแกละเท่สไตล์ไทยทรงผมทรงนี้ครับถูกใจแฟนคลับหนุ่มแจ๊สกันบ้างหรือเปล่าถ้าถูกใจนะครับกระทืบไลค์กันได้เลยจ้า เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวนะครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ